วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาอัปเดตคลิป เรื่อง สถานะสงครามยูเครนรัสเซีย ประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 คลิปนี้อาจจะไม่ยาวบ้างนะครับ อาจเป็นการนำเสนอความคืบหน้าและแนวโน้มสั้นๆ จนกว่าจะมีข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้ แล้วก็จะนำเสนอใหม่อีกทีหนึ่งนะ ข้อมูลที่จะมาพูดกันในวันนี้คือแนวโน้ม นะครับของ สงครามหลัง ฤดูใบไม้ผลิ นะครับ คือประมาณ ปลายเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งขณะนี้ ลุงก็รับทราบมาว่าจากข่าวสารนะครับ ว่าทางรัสเซียได้ซ่องสุมกำลังพล เอาไว้เป็นจำนวนมากในบริเวณ ดินแดนรัสเซียที่ติดกับยูเครน ทางฝากฝั่งทิศตะวันออก ได้แก่เมืองโดเนสแคว้นโดเนสนะครับลูฮันแล้วก็ ทางฝากฝั่งทิศเหนือได้แก่ประเทศเบลารุสนะครับ ซึ่ง ข่าวกรองทางการทหารของยูเครนก็คาดหวังว่าจะมีการลุกรบครั้งใหญ่เกิดขึ้นประมาณตั้งแต่ ปลายกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับหรือเดือนในปลายเดือนนี้นะครับเป็นต้นไปนะ จนถึงฤดูร้อนที่จะเข้ามาถึงนี้นะครับ ความพร้อมของทหารยูเครน ในการที่จะเตรียมตั้งรับการลุกรบของรัสเซียนั้น ยังอยู่ในสถานะที่ยังไม่พร้อมเต็มที่นะครับเพราะความล่าช้า ในการส่งกำลังอาวุธขนาดหนักเช่นรถถังเครื่องบินแล้วก็ ขีปนาวุธ ระยะกลางนะครับจากฟากฝั่งของเนโต้และสหรัฐอเมริกานั้นเป็นไปอย่างล่าช้า นะครับ ก็ ทำให้ กำลังทหาร ราบและ กำลังกองทัพบกของยูเครนยังไม่อยู่ในสถานะ เตรียมพร้อม 100% หรือมีความสมบูรณ์อย่าง 100% นะครับ การตั้งยันใน ระดับนี้คือในระดับ สถานภาพปัจจุบันเนี่ย ก็ยังถือว่าพอรับได้แต่ถ้าหากว่าเผชิญในการโถมถา ทุ่มเทกำลังรบขนาดใหญ่ ซึ่งมีกำลังพลตามข่าวกรองของยูเครนแล้วเนี่ยประมาณ 500,000 นาย เข้ามาตามพรมแดนต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ น่าวิตก นะครับในขณะที่ฝากฝั่งของเนโต้ก็ยังมัวแต่นั่งถกเถียง ว่าจะส่งไม่ส่งดีส่งไปก็กระปิดกระปลอยทำนองนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าทางรัสเซียได้จับทางออกแล้วว่าอาวุธของเนโต้ที่ส่งมานั้นจะไม่เป็นประโยชน์สำหรับยูเครนมากเท่าไหร่เนื่องจากว่า รถถังนะครับขีปนาวุธระบบต่อต้านอากาศยานก็ดี มาจากหลากหลายค่ายและแต่ละค่ายก็อาจจะมีข้อแตกต่างกันในเรื่องของการใช้งาน นะครับ ปริมาณที่ส่งมากันก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ เขาจึงไม่มีความเกรงกลัวที่จะทุ่มเทกำลังรบขนาดใหญ่เข้ามายึดครองยูเครนใน ฤดูร้อนที่จะถึงนี้นะครับเว้นไว้แต่ว่าการส่งเข้ามาของกำลังรบของเนโต้นั้นจะแอบแฝงไปด้วยทหารอาสาสมัครหรือทหารประจำการในรูปของทหารอาสาสมัคร ซึ่งจะทำให้สามารถใช้ อาวุธยุทโธปกรณ์เหล่านั้นได้อย่างคล่องตัวหรือเป็นการ training on the job ก็คือฝึกการรบในสนามจริงๆเลยอย่างเงี้ยนะแต่ว่าการฝึกการรบในสนามจริงๆนั้นก็ไม่ได้เป็นผลดีสำหรับในการรบเท่าไหร่นักนะเพราะว่าอาจจะมีการสูญเสียของอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เนื่องจากว่า ทหารที่เข้ามาฝึกอบรมนั้นจะต้องรบไปด้วยแล้วก็ฝึกทหารของยูเครนไปด้วยใน2ลักษณะนะครับทำให้ประสิทธิภาพการรบเนี่ยมันไม่เต็มที่นะครับ ทีนี้เหตุผลที่ทางรัสเซียเนี่ยกล้าที่จะทำอย่างนี้ก็เนื่องจากว่า รัสเซียได้ใช้ยุทโธปกรณ์จากอิหร่านซึ่งเป็นชาติพันธมิตรกับเกาหลีเหนือนะในการที่จะมาเสริมกำลังรบยุทโธปกรณ์ของรัสเซียนะครับซึ่งขณะนี้สหรัฐอเมริกาเองแล้วก็อิสราเอลได้พยายามที่จะไปตัดเส้นทางลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์จากฝั่งของอิหร่านนะครับในการทำลายโรงงานผลิตโดรนของอิหร่านนะครับแต่ของจากฝั่งเกาหลีเหนือนั้นก็เราจะยังไม่เห็นวิธีการที่จะไปยับยั้ง การขนถ่าย อาวุธยุทโธปกรณ์จากเกาหลีเหนือมายังรัสเซียได้นะครับแต่ในส่วนตัวแล้วลุงเชื่อว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของเกาหลีเหนือได้ไม่ได้ทันสมัยอะไรนะครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะจะเป็นห่วงด้านเฉพาะอิหร่านนะครับจะมากกว่าแต่ขณะนี้ก็ อิหร่านก็ได้ประสบความยากลำบากในการที่จะพัฒนาอาวุธของเขาและผลิตอาวุธของเขาเนื่องจากว่า จะถูกสกัดกั้นและทำลายโดยอิสราเอลและ สหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่องคงไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ที่จะถูกทำลาย ทุกครั้งที่อิหร่านส่ง อาวุธยุทโธปกรณ์ส่งขีปนาวุธก็ดีโดรนก็ดีให้แก่รัสเซีย ก็จะถูกจ้องทำลายโดยอิสราเอลและก็ สหรัฐอเมริกาเป็นประจำนะครับ ในการรบครั้งล่าในการทำลายอาวุธที่ประเทศอิหร่านครั้งล่าสุดนั้นสหรัฐอเมริกา โดย อิสราเอลนะได้ใช้เครื่องบิน F-35 จำนวนหนึ่งอาจจะไม่มากนักนะครับเข้าไปทำลายเป็นเครื่องบินล่องหนซึ่ง ทางอิหร่านไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็ตามข่าวได้ยินแต่เสียงโซนิกบูมนะไม่เห็นตัว <laughs> ก็เป็นอันว่าเป็นเป้านิ่งให้ถูกทำลายถ้าตราบใดยังไม่สามารถหาวิธีการจัดการกับ เครื่องบินรบของอิสราเอลได้นะก็จะเป็นเช่นนี้ตลอดเวลานะครับ ก็มันมั่นใจได้ว่า ถ้าหากว่าทางอิสราเอลแล้วก็ทางสหรัฐอเมริกาสามารถที่จะ ยับยั้งการขนถ่ายอาวุธเนี่ย จากอิหร่านไปยัง รัสเซียได้เนี่ยนะ สงคราม ยูเครนรัสเซียก็อาจจะ อยู่ในสถานภาพที่ดีขึ้นนะครับก็คืออาจจะยุติลงได้ภายในฤดูร้อนที่จะถึงนี้นะ เพราะอาวุธยุทโธปกรณ์จากฝั่งตะวันตกนั้นก็ ยังไม่สามารถสำแดงศักยภาพได้เต็มที่นะจนกว่าจะได้รับปริมาณตามที่ยูเครนต้องการคือมีรถถังประมาณ300คันขึ้นไปแล้วก็มีเครื่องบินรบด้วยแต่ว่าเครื่องบินรบเนี่ยเป็นปัญหานะครับว่า จะได้มาอย่างไร นะได้รุ่นไหนมานะครับตอนนี้มีเรื่องแย้มพายมาว่าทางฝรั่งเศสก็จะให้เครื่องบินรบมิราจรุ่นแรกๆนะครับให้แก่ น่าจะจำไม่ผิดก็มิราจรุ่น 2,000 นะให้แก่ทาง ยูเครนก็กำลังติดต่ออยู่นะครับเพราะว่าคงจะหมดหวังแล้วกับ F-16 ไอ้บล็อก 70 หรือบล็อกที่มันเกรดต่ำกว่านี้คงไม่เอาละนะครับรอไม่ไหว แล้วก็ เครื่องบินของ อะไรนะ เครื่องบินพานาเวียทอร์นาโดของ เยอรมนีก็เลิกหวังได้เพราะว่าตัว นายกรัฐมนตรีเยอรมนีก็ยังยักก็ยังไม่ยอมส่งนะครับก็รอดูนี่คือปัญหาหนึ่งของประเทศประชาธิปไตยก็คือ ความล่าช้าในการตัดสินใจไม่ใช่ประเทศเผด็จการนะ ซึ่งจะตัดสินใจได้เฉียบพลันรวดเร็วนะแต่จะถูกหรือไม่ถูกอันนี้ลุงไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าประเทศประชาธิปไตยเนี่ยตัดสินใจช้ามากนะแต่ว่าตัดสินใจแต่ละครั้งนี่ก็ อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องนะครับ ก็หวังว่า ความคิดของลุงที่ว่าสงครามอาจจะยุติเนี่ยภายใน มีนาเมษานี่อาจจะไม่เป็นความจริงแล้วล่ะเพราะว่าสถานการณ์ในการรบเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้เร็วนะครับ เป็นเปลี่ยนแปลงทุกอาทิตย์นะยังต้องมาอัปเดตกันข่าวสารทุกอาทิตย์นะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับเราคอยดูกันต่อไปถ้าหากว่า อิสราเอลแล้วก็สหรัฐอเมริกาไม่สามารถยับยั้งการขนถ่ายยุทโธปกรณ์จากอิหร่านไปยัง รัสเซียได้นะและไม่สามารถยับยั้ง การส่ง ยุทโธปกรณ์จากเกาหลีเหนือไปยังรัสเซียได้นะครับ อันนี้ก็จะลุกลามบานปลายมากยิ่งขึ้นนะเป็นสงครามขนาดใหญ่ในยูเครนแล้วก็ยังไม่จบเพราะเนโต้ก็คงไม่ยุติคงไม่ยอมแน่ๆนะครับที่จะให้ยูเครนเนี่ยตกเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย รัสเซียเองก็คงไม่มีความตั้งใจที่จะ ยึดครองแค่โดเนสและลูฮันนะอาจจะกวาดทั้งหมดแล้วก็ กลายเป็น ทำให้ยูเครนกลายเป็นด่านหน้าของรัสเซียในการที่จะเป็นหัวหอกรุกเข้าไปในเนโต้อีกต่อหนึ่งเพราะรัสเซียเองก็คงไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ถ้าหากตัวเองชนะนะก็จะลุกไปเรื่อยๆนะครับ โดยอาศัยพันธมิตรเผด็จการในค่ายของเกาหลีเหนือและก็อิหร่าน เป็นผู้ สนับสนุนนะ สงครามครั้งนี้เป็นสงครามระหว่างธรรมะกับอธรรม เราก็รู้นะว่าใครเป็นธรรมะใครเป็นอธรรมนะครับ ก็ลุงจะไม่พูดซ้ำ ละเราก็จะได้เห็นการขยายตัวของสงคราม เป็นสงครามโลกในอีกประมาณไม่เกิน2 ปีข้างหน้าตามที่ลุงเคยคาดหวังไว้แล้วนะ ก็ประมาณปี 2550 57 ปลายหรือ 58 ประมาณนั้นนะ มันจะกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์เพราะมันไม่ยุติมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังบ้างตามสมควรนะครับอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้นะครับ สวัสดีครับ